สวัสดีครับพบกับผมครับน้าต้อยครับ วันนี้นะครับจากคลิปที่แล้วคือเราได้มีการพาทุกท่านเข้าไปดูในการทำงานของพนักงานในศูนย์บริการของเราแต่ตอนนี้เรายกระดับเพิ่มขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนั่นก็คือมีการแข่งขันซึ่งวันนี้เราจัดแข่งขันกันที่ระยองอีซูซุเซลส์ซึ่งมีอยู่ด้วยกัน3ที่ก็คืออีซูซุกรุงเทพชลบุรีอีซูซุเซลส์แล้วก็ระยองอีซูซุเซลส์นะครับทั้ง3ศูนย์วันนี้ก็ได้มีการจัดแข่งขันขึ้นที่ระยองอีซูซุเซลส์ครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านเข้าไปดูนะครับบรรยากาศการแข่งขันด้านในแต่ทุกท่านเดี๋ยว ไม่เห็นใครหรือเปล่าวันนี้ อาจารย์เบียร์ครับวันนี้ได้เป็นกรรมการนะครับอยู่ด้านบนของฝั่งฝ่ายขายนะครับวันนี้เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเราจะไปพูดคุยกับอาจารย์เบียร์ด้วยนะครับแต่วันนี้เดี๋ยวผมจะพาเดินดูงานก่อนโอเคนะครับไปครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่การแข่งขันนะครับบรรยากาศภายในก็เป็นไงครับคึกคักพอสมควร การแข่งขันของเรามีอยู่ด้วยกัน4อย่างนะครับก็คือมีช่างรถเล็ก ช่างชั้นต้นนะครับ มัลติฟังก์ชันอีกส่วนหนึ่งก็คือฝ่ายขายด้านบนตอนนี้เรามาอยู่ที่สถานีช่างรถเล็กเดี๋ยวไปดูบรรยากาศข้างในกัน ครับผมอันนี้เป็นโซนการแข่งขันของรถเล็กช่างรถเล็กนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันนะข้างในเลยว่า มีการตัดสินการแข่งขันนี้ยังไงนะครับไปดูกัน สวัสดีครับจันเวสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
วันนี้จันเวทำอะไรอ่ะ
อ๋อวันนี้มาคุมสอบครับ เชิญนะครับเชิญมาได้ครับ
เข้าได้เหรอครับ
เชิญนะครับแป๊บนึงครับได้ครับ
โอเค
พีอาร์มาเลยครับ
ขออนุญาตจารย์แล้ว
ครับพี่
จันเว วันนี้ผมเห็นของเยอะแยะเลย
ครับพี่
เรามีการตัดสินไงอย่างเกณฑ์การใช้เครื่องมือ
ตัดสินก็คือ ครับมีการใช้เครื่องมือก็ประเภทเอาง่ายๆคือเวอร์เนีย ต่างๆเนี่ยครับ น้องๆมีการเซตศูนย์ไหมหรือ calibrate เครื่องมือไหม การ calibrate เครื่องมือที่ถูกต้องครับ
คุณเซตศูนย์ยังไง
เซตศูนย์ยังไงแล้วการใช้ วัดนอกและก็การใช้วัดใน
ฮะ
ของเครื่องมือต่างๆน้องใช้เป็นไหม
ถูกต้องไหม โอเค
และวัดถูกวิธีไหม
การอ่านค่าก็ต้องแม่นยำ
ใช่ฮะ
อันนี้คือเกณฑ์ในการที่เราจะประเมิน
ถูกต้องครับ
ในเรื่องของเครื่องมือวัดเนาะการแข่งขันเนี่ยผมถือว่าเป็นการแข่งขันที่ให้มีความสำคัญมากๆในการที่
ครับ
เราจะทำอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นช่างรถเล็ก และทางฝั่งด้านนู้นเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับอันนั้นคือช่างรถใหญ่เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปเจอกันขอบคุณจารย์เวครับ
สวัสดีครับ
คนนี้ครับ คุณมานะศรีสมวงศ์อันนี้อยู่ที่สาขาบางเสาธงครับ เป็นช่างมืออาชีพหมายเลข1เลย คนต่อไป อันนี้ เบอร์8ปอ น้องปอเนี่ยจริงๆแล้ว ทำหน้าที่เป็นหัวหน้ากรุ๊ป นะครับต้องมีความรับผิดชอบดูแลน้องๆในศูนย์บริการหลายคนโอเคเราไม่กวนเขาแล้วเดี๋ยวไปดูอีกคนคนนี้คือช่างมดนะครับช่างมดหรือ เศรษฐวัฒน์นะครับ เขาเป็นช่างหมายเลข1เหมือนกันเป็นระดับหัวหน้ากรุ๊ปเหมือนกันนะครับที่สาขาบางนาจริงๆแล้วเป็นหัวหน้ากรุ๊ปทั้งหมดเลยระดับหัวหน้ากรุ๊ปมีความสามารถมากๆครับในเรื่องของการวัดวินิจฉัยปัญหาเดี๋ยวมาดูว่าผลการแข่งขันในวันนี้ของทั้ง3คนจะเป็นยังไงโปรดติดตาม สถานีรถใหญ่ไปเจอกันเลย อันนี้เป็นสถานีรถใหญ่นะครับซึ่งจะมีผู้เข้าแข่งขัน2ท่านด้วยกันนะครับ2ท่านเนี่ยก็จะมี ส่วนหนึ่ง ดูที่รถส่วนหนึ่งวัดชิ้นส่วนอันนี้เป็นรถขนาดกลาง มาตรฐานไม่ได้แตกต่างอะไรกับช่างรถเล็กแต่เขาก็จะดูเรื่องของการใช้เครื่องมือเป็นหลักนะครับ สวัสดีครับพี่อุทัย สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ผู้จัดการผมยังงงนะครับอันนี้คือผู้จัดการบางเสาธงนะครับคุณอุทัยขันธิรัตน์ก็
ครับตอนนี้ก็มาดูน้องๆแข่งขันนะครับ ก็ วันนี้ได้ขึ้นโพเดียมแน่ๆครับ วันนี้ได้ขึ้นแน่นอนครับผม
อันนี้คือยืนยันชัดเจนครับ
ยืนยันครับผม
มั่นใจเลยว่าต้องได้ขึ้นโพเดียมนะครับ
ครับ บางเสาธงนะครับฟังชื่อดีๆบางเสาธง
เดี๋ยวเรามารอฟังตอนประกาศผลกันนะครับคุณอุทัยเขามั่นใจมาก
เออ ครับผม
โอเคผมก็ขอให้โชคดี
ครับผม ครับผม
นะครับผมโอเคครับผมครับครับ
สวัสดีครับ
ตาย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 
พี่สนองครับสวัสดีครับพี่หนอง
ครับ
การแข่งขันวันนี้ที่ระยองอีซูซุเซลส์เนี่ย
อือฮึ ครับ
พี่สนองคิดว่ามันมีข้อดีข้อเสียไง
อ๋อครับข้อดีมีแต่ข้อดีครับข้อเสียไม่มี ข้อดีก็คือทำให้น้องๆนะครับได้มีประสบการณ์ได้ศึกษานะครับได้เรียนรู้แล้วก็เพิ่มทักษะ เพื่อนำกลับไปใช้งานในบริษัทนะครับทำให้งาน
ก็คือ ครบถ้วน
ในส่วนที่เขาดูแลหรือเขาทำอยู่เนี่ยให้มีความคล่องแคล่วขึ้นครับ
มั่นใจไหมวันนี้ลูกทีม
วันนี้มั่นใจครับ
โอ้โห
ยังไงก็น้องๆต้องมีรางวัลกลับแน่นอน
เท่าที่ผมฟังมามั่นใจทุกคนนะครับ
ครับ <laughs> ครับครับครับ
ผู้จัดการอุทัยผู้จัดการสนองมั่นใจทุกคนโอเคเดี๋ยวมาดูว่าวัดผลกันเลยตอนที่เขาประกาศรางวัล
ครับ ครับก็
ว่าใครจะได้ไหมโอเคครับ
ยังครับขอบคุณครับ
ครับน้องสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
การแข่งขันมัลติฟังก์ชัน นะครับก็จะเห็นท่านผู้เข้าแข่งขันหลายคนเลยเดี๋ยวเราเข้าไปสัมภาษณ์เขาดูนะครับในแต่ละท่านว่ามีความรู้สึกไงในการแข่งขันครั้งนี้เชิญครับ สวัสดี น้องผิงแข่งหรือยังครับ เราต้องกระซิบทำไมไม่ต้องกระซิบ
เมื่อวาน CR แล้วก็จัดวางอะไหล่บนชั้นวาง
อ๋อ
วันนี้จะเป็น SA แล้วก็ซื้ออะไหล่หน้าร้านค่ะ
คำว่า multifunction เนี่ยถ้าที่พี่มองก็คือพนักงานหนึ่งคนจะต้องทำงานได้
ทำเป็นทุกอย่างหนึ่งคน ทุกสามสี่อย่างใช่ค่ะ
3-4 อย่าง เราก็จะต้องดูทั้งส่วนหน้า เราต้องดูทั้ง
อะไหล่
อะไหล่แล้วเราต้องมีการประสานลูกค้าอีก
แล้วก็โทรติดตามลูกค้า
โอ้โห multifunction ถือว่าเป็นคำที่ถูกต้องแล้วก็ไม่ธรรมดานะครับสวัสดีครับเชิด
ครับ
ครับผมวันนี้ผมมาเจอคุณเชิดชายนะครับที่สาขาระยองอีซูเซลแต่คุณเชิดชายอยู่สาขาไหนนะครับ
ครับ บางละมุงครับ
บางละมุงโอ้บางละมุงนี่ก็ไม่ธรรมดาครับวันนี้เด็กๆของเชิดเป็นไงบ้าง
ถือว่าก็แต่ว่าของวันนี้ที่เราส่งแข่งขันก็คือเป็นเด็กรุ่นใหม่ทั้งหมด ไม่มีรุ่นเดิมแล้วนะครับ
ก็คือหน้าเดิมๆไม่เอาลงแล้ว
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
อ้าวพี่สวัสดีครับ
เขาถ่ายอยู่เหรอ
ใช่
อ้าวโถแล้วไม่บอก
ก็ไม่เป็นไรก็
อันนี้ผู้จัดการบางละมุง
โทษที เออ
พี่แก่นที่ไหน
บางทรายบางทรายบางทราย
บางทรายบางทรายบาง
เด็กพี่แก่นวันนี้เป็นไงบ้างผมถามเชิดไปแล้วเชิดเขาบอกว่าก็มีเด็กใหม่ๆหมดเลย ของพี่แก่นเป็นไงบ้าง
ใหม่ๆหมดเลย
ก็ใหม่อ่ะใหม่หมดเหมือนกัน
โอ้โหแกะกล่องนั่นเลย
แกะกองนี่ก็มันควรจะเปลี่ยนละเปลี่ยนในรูปแบบ
ใช่
น้ำใหม่
แต่รุ่นเราเริ่มจะไม่อยู่แล้วไง
ผสม
อ่ะรู้ <laughs> คือจริงๆเนี่ยแข่งมาแล้วทั้งนั้นนะครับพวกนี้คือแข่งแบบนี้มาหมดแล้วแต่ถามว่าพอแล้วล่ะมันก็ต้องปล่อยให้น้ำใหม่ๆขึ้นมามั่งอย่างที่พูดเนาะ
ใช่ ใช่ เพราะว่าอนาคตต้องมีอนาคต
ก็คือ ใช่เนี่ยอย่างเงี้ยผมไม่รู้จักเลยหน้าแปลกๆทั้งนั้นนะครับก็เป็นบรรยากาศที่แปลกดีแปลกตาดีแล้วก็เห็นแล้วว่าเด็กใหม่ๆก็ไม่ได้ด้อย
จะเพิ่งเปลี่ยนน้ำใหม่ทีเดียวนะมันต้องมันน้ำผสมก่อนผสมมันไปกลางๆกันไป
ก็มีเก่าคละมั่ง
ใช่นั่นแหละให้เป็นที่เลี้ยงไปด้วย
เพื่อไม่ให้มันดูจืดไปโอเคครับพี่ได้ครับได้ครับโอเค
โอเคครับขอบคุณมาก
จากที่น้องพลอยแข่งมาเนี่ย จนจบแล้วเนี่ยทันเวลาไหมวันนี้
ค่ะ ก็จริงๆ เตรียมมาเยอะกว่านั้น แต่ได้พูดแค่ประมาณ 2-4 ระบบนะคะ เอาหลักๆใจความสำคัญ
อ๋อเดี๋ยวจริงๆคือยังมีเยอะกว่านั้น
ขอขิงหน่อย เตรียมมาเยอะแต่ได้พูดนิดเดียว แต่ว่าคิดว่าครบถ้วนค่ะ ใจความสำคัญ ขอให้วันนี้ได้สักรางวัลหนึ่งก่อนกลับบ้านนะคะ
ได้ โอเคครับขอบคุณมากครับน้องพลอย
ขอบคุณมากค่ะพี่ต้อยฝากติดตามด้วยนะคะ
ครับ มาทำอะไรอาจารย์เบียร์
<laughs> อะไรนะ
คุณเป็นช่างไม่ใช่เหรอคุณมาตัดสินอะไรอะครับ
ผมไม่เป็นกรรมการครับ
เอาแล้วคุณเป็นอะไรครับ
กรรมการแข่งขัน ฝ่ายขายครับ
เอ้าแล้วคุณรู้เรื่องกับเขาเหรอ
ที่ไหนวะ รู้เรื่องเลยครับ ผมรายการเลยครับ
โอเคเดี๋ยวเรารอ โอ้เสียงโอเคครับเดี๋ยวเราถอด ครับเมื่อสักครู่นี้จารย์เบียร์กำลังตัดสินอยู่ แต่ยังไงเดี๋ยวเราไปคุยกับเขาอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่เขาตัดสินเสร็จเรียบร้อย
สวัสดีครับท่านผู้ชมไลฟ์สด
นี่คือผู้เข้าแข่งขันอีกท่านหนึ่งนะครับซึ่งเป็นพนักงานขายสำเร็จไปแล้ว
ใช่ครับเรียบร้อย สำเร็จไปแล้ว
สำเร็จไปแล้ว
ทำเต็มที่ไปแล้วถ้าติดรางวัลหรือไม่ติดรางวัลนะไม่ได้เสียใจแต่ว่าทางทีมงานหรือครูฝึกเนี่ยก็ช่วยเหลือเต็มที่ช่วยเหลือผมเต็มที่มากเลยอ่ะผมก็ทำเต็มที่เหมือนกัน
บีบเลย ขอบคุณมาก ครับสวัสดีครับพี่วิน
สวัสดีครับอาจารย์ต้อยครับ
เป็นไงบ้างครับ
โล่งใจดีนะ <laughs> แต่สนุกดี
โอเค
คือหมายถึงว่าถ้าเราจะ present อะไรเนี่ยก็มองว่าสิ่งที่ประโยชน์ที่ลูกค้าได้รับจากสิ่งที่เรา present มันคืออะไรดีกว่า ถ้าอยากจะขายของชิ้นนึง
อ๋อ
ก็ต้องขายว่า ประโยชน์ที่ลูกค้าได้รับมันคืออะไรไม่ได้ขายว่าราคาเท่าไหร่
ลูกค้าต้องการอะไรและไอ้สิ่งเนี้ยมันเหมาะสมกับลูกค้าหรือเปล่า
ใช่ เพราะอะไรก็ได้อย่างที่บอกเหมาะสมตรงใจตอบโจทย์
อันนี้คือโฉมหน้าของผู้ที่ได้รับรางวัลนะครับในการแข่งขันทักษะของวันนี้มีความรู้สึกยังไงบ้างกับการได้รับรางวัลในครั้งนี้ครับ
ก็ ตื่นเต้นครับผมดีใจมันจะไม่มีทางเกิดขึ้นได้ไม่ใช่ผมคนเดียวนะก็อย่างที่บอกก็ต้องมีอาจารย์ตายพี่เวเนี่ยคือให้ข้อมูลให้แนวทางนะครับผมแล้วก็อย่างที่บอกฝึกสอนเรา
ตื่นเต้น
ให้คำแนะนำให้มุมมองว่าเอ๊ะคำถามอย่างเงี้ย เตรียมตัวอย่างนี้ควรตอบยังไงบ้าง
ยอดเยี่ยมครับคุณวินขอบคุณมากครับอันนี้คุณปฏิพัฒน์หรือคุณปอนะครับคุณปอได้รับรางวัลอะไรครับรองชนะเลิศอันดับหนึ่งประเภท
ปอครับครับผม ครับผมประเภท รถปิกอัพครับผม
ช่างรถเล็ก
ช่างรถเล็กครับ
อ๋อช่างรถเล็กหรือว่าปิกอัพขนาดเล็กคุณคิดว่าที่คุณทำอะสมบูรณ์มากแค่น้อยแค่ไหน
ครับผม ก็ยังไม่ครบถ้วนเท่าไหร่นะครับก็ยังมีบกพร่องไปบ้างก็อาจจะต้องปรับปรุงรอบหน้าต้องมาแก้ตัวใหม่นิดหน่อยครับ
โอเคขอบคุณมาก
ครับผม
คุณพิชากรได้รางวัลที่หนึ่ง
ครับ
ประเภทอะไรครับ
ประเภทช่างชั้นต้นครับ
มันมีอุปสรรคอะไรไหมหรือว่าขั้นตอนต่างๆที่เราทำเนี่ย
อุปสรรคมันมีอยู่แล้วพี่ อยู่ที่ว่าเราซ้อมมายังไงเนาะแล้วก็ทบทวนตัวเองมายังไง มันก็คือพื้นฐานแหละช่างชั้นต้นก็คือพื้นฐานที่เราทำงานกันทุกวันอยู่แล้วครับ
ผมก็ยินดีด้วยครับ
ครับขอบคุณ
<laughs> ต่อไปครับคุณจรโจ๊กอันนี้คือน้องโจ๊กของผมหรือคุณอนันต์นะครับ
ครับผมชนะเลิศ
ประเภท
ประเภทที่ปรึกษางานบริการมัลติฟังก์ชันครับ
มันมีอุปสรรคอะไรบ้างไหมสำหรับการแข่งขันในครั้งนี้
อุปสรรคมีครับในสิ่งที่เราเตรียมตัวมาครับซึ่งมันไม่ตรงโจทย์กับที่ทางการแข่งขัน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องพยายามเอาหน้างานที่เราได้ฝึกฝนมาจากการทำงานครับ เอามาใช้ในการแข่งขันได้มากที่สุด
ขอให้โจ๊กเอาประสบการณ์ตรงนี้เอาไปใช้ในงานของเราด้วยนะครับครับผมโอเคครับ
ครับผม ใช่ครับผมขอบคุณครับผม
<laughs> คุณมานะนะครับอันนี้ก็ได้รับรางวัลที่
ชนะเลิศอันดับหนึ่งครับ
ประเภท
ช่างรถเล็กครับผม
โอเคมีอะไรที่เรารู้สึกว่าเรายังไม่สมบูรณ์มั่งกับการแข่งขันในครั้งนี้
อืมก็คงเป็นรายละเอียดนะครับที่ยังไม่ครบถ้วนเท่าไหร่
เล็กๆน้อยๆ
ใช่ครับ
ในบางตัว
ใช่เพราะว่าเหมือนเราก็ต้องซ้อมให้มากขึ้นอะไรเงี้ยพี่ใช่ครับ
โอเคได้ขอบคุณมาก
ครับผมอ่า
<laughs> อันนี้ก็เป็น น้องรักผมอีกคน
ครับ
คุณนิวัฒน์ได้รางวัลอะไรครับ
รางวัล
วันนี้
ชนะเลิศรถบรรทุกขนาดกลางและใหญ่
มีอุปสรรคอะไรบ้างไหม
ส่วนตัวผมนะมือผมสั่นแล้วก็มันกดดัน จากคนดูครับ
จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งมันก็จะทำให้เรารู้สึกเกร็งแล้วก็มือสั่นไปด้วย
ครับ
แต่คุณก็ยัง ฝ่าไปได้เนาะฟันฝ่าไปได้สุดยอดครับ
ครับ ครับ
อันนี้น้องสุดท้องสุดท้ายของผมนะครับน้องรัฐ นะครับน้องรัฐก็แข่งขันประเภทอะไรนะครับ
Multifunction ครับพี่
มัลติฟังก์ชันน่าจะเป็นอะไรที่ยากที่สุด
ใช่ครับ ก็รายละเอียดค่อนข้างเยอะต้องละเอียดเลยครับ ต้อง1 2 3จะไป5 6 7 1 2 3ไม่ได้เลย
ยังไงก็ต้องเรียง
ยังไงก็ต้องเป็นขั้นตอน1 2 3ครับ แล้วมันจะผ่านไปได้ทุกขั้นตอน
ได้นำความรู้ตรงนี้เอาไปปรับปรุงกับการใช้งานของเรานะค่รับ
ใช ขอบคุณครับ
โอเคผมนะ อาจารย์เบียร์ครับ
ครับผม
ผมมีข้อสงสัยอย่างหนึ่งในเรื่องของการที่อาจารย์เบียร์มาเป็นกรรมการในวันนี้
อ๋อ
อาจารย์เบียร์มาเป็นกรรมการประเภทอะไรครับ
ผมมาเป็นกรรมการประเภท ที่ปรึกษาการขายครับ ในกลุ่มของเราเนี่ยเล็งเห็นถึง ความสำคัญนะครับในการจำหน่ายรถในแต่ละรุ่นที่ปรึกษาการต้องมีความรู้ความสามารถเราก็สามารถ present ให้ลูกค้าเนี่ย ยินยอมซื้อรถได้อย่างถูกต้องแล้วก็จริงใจด้วย
โอ้นี่อาจารย์เบียร์ไม่ได้เก่งด้านช่างอย่างเดียวนะครับด้านการขายด้านการปฏิบัติงานของเขาเขาก็ยังเข้าใจในเรื่องนี้ด้วยเขาถึงได้มาเป็น กรรมการในสถานีฝ่ายขาย
ฝ่ายขาย
เดี๋ยวเขาก็ยังอยู่กับเราเหมือนเดิม ทำรายการเหมือนเดิมวันนี้เป็นแค่ตัวแทนเฉยๆ
ครับแล้วเราเจอใน
เดี๋ยวยังไง
EP หน้า
โอเค
ถ้ามีอะไรที่มีเคล็ดลับดีๆหรือว่ามีทริคดีๆเดี๋ยวผมว่าอาจารย์ต้อยก็จะนำมาเสนอให้
ครับผมสำหรับวันนี้รายการช่างรู้ช่างคุยเจอกันเท่านี้ก่อนทั้งผมและคุณเบียร์ก็ขอลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์
ครับผม ครับ กดแชร์กด Subscribe
กด Subscribe ให้เราสองคนด้วยครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับผม